ไหน
สวัสดีทุกท่านนะ
ไปกันซื้อก่อน
วันนี้นะฮะ
มาดูพี่บ่าวเลย
ไหน
เราก็จะเดินทางไปบ้านเด็กๆใน FC เอารถคันนี้ไปเนื่องด้วยเราต้องบรรทุกหนักใน
โอ้ หล่อเกิน
FC
หล่อเกิน
นะครับ
ไม่รู้แล้วเอาไปแล้วไปส่งเลย
เดี๋ยวต้องเอาที่นอนไปด้วยนะวันนี้เพราะว่าน้องๆจะได้นอนซะเนาะ นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ FC
เราจะทำอะไรมาขออย่างคนมา
นะครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
คนของขึ้นไป
เปิดระบบใหม่เลย
ไปแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดำซิ่งนะครับผม
จบตู้คันนี้ก่อน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดำซิ่งนะครับผม
เดี๋ยวเขาเปิดประตู
ใช่หลังจากที่เราขึ้นมาจากหอปลานะทุกท่าน
อ่ะพี่เบา
ตอนเย็นพันตีนรู้นี่เรา
ก็โหเกินคาดนะได้เป็น10 กิโลเลย
วันนี้เราจะยกเตียงไปนะ FC
ซึ่งก็
ให้น้องๆได้นอนเนาะ
ใช่
เพราะว่าเราจะหยุดหลายวันนะวันนี้ยังไงก็ต้องให้เอาให้น้องได้นอนก่อน
เดี๋ยวเราวันนี้เรา แจ้งข่าวเลยนะครับ FC
ฮะ
เผยแล้วนะครับ
เฮ้ย
หยุดไปไหนแล้ววัน
เอ้ามันวันพระไม่เหรอ
เผยแล้วนะฮะว่า
แต่ว่ามันมีบุญด้วยมีบุญ
เราจะ
งานบุญด้วยนะ
ขนนะในส่วนของที่นอนนะต่างๆเนาะไป
ก็สร้าง
ให้กับบ้านน้องๆเลยนะครับในวันนี้
นะ ใช่
เซอร์ไพรส์เลยนะฮะเป็นการเซอร์ไพรส์น้องๆไปเลย
ได้นอนเลย
เดี๋ยวผมให้แอดมินถือให้ดีกว่า ถือแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะ
ว่ายากป่ะ
มา ช่วยยกของก่อน
หนักเว้ย
น้องโกอะไร
โอ้อันนี้คือเตียง
เยี่ยม
ใช่
มันหนักมากแล้วนี่
อ่ะกัปตันนี่เรา นี่อันนี้
ดูว่านอนดูหลานนะ
อันนี้คือน่าจะเป็นเตียงนะครับ FC
ดูหลานกันไหน
เอาไปคนเดียวก็ได้ ได้ไหว เดี๋ยวผมขนตรงนี้ออก
มาคนเดียวก็คนเดียว มา FC
เดี๋ยวแล้วก็ตัดออกไปไหม คือเราไปกันเดียวจนได้เห็นเราเมื่อวานเนาะ
ผม ใช่ ผม ไม่มีคู่ไง
ฮะ
โอ้ไม่มีคู่
โอ้
โอ้
ใครกล้าทิ้งป่าทิ้งกัปตัน
เดี๋ยวผมต้องไปใส่รองเท้าก่อนนะพี่บ่าวจับแป๊บนึง
ก็
อะไรพี่บ่าว
เดี๋ยวเรากินเสบียงดีกว่าเนาะที่เนาะโอ้โหห่อไปเลยเราไอ้เราเมื่อวานไง
ใช่ใช่ ไปอึ๊บปึ้ม ก็
ของเยอะมากเลย FC
เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วฮะเตียง2ชุด เดี๋ยวก็จะเป็นในส่วนของ
ที่นอนไปครับ
หามดีกว่า
เดี๋ยวผม
เหมือนเดินยากเนาะมาแบบนี้ก่อน
โอ้
จะยกเลย
เหตุผลก็ตื่นเต้นเลยทีนะ
เบาประมา ณ2 กิโล
พี่บ่าวว่าแค่ตอนคนก็ตื่นเต้น
เอาละเตียงนะ
หึ
เตียงเลยเตียงตัวนึง
ยังไม่หมดบ่
เตียง
ยัง แนวตั้งไหมตั้งไปเลยไหมเพราะมีของตั้งไปเลย
ตั้ง
ตั้งแบบแนวนี้นะเพราะของเราเยอะนะ
เดี๋ยว
แบบนั้นนะ
เออ มาเอา มา กลับมา
มาอะไรมาจับหรือมาอะไรโครงเล็กเกี่ยว
มา ขึ้นมาเลย
เอาไปก่อนเอาไปใส่นั่นน่ะใส่แต่นั่นแหละไปไหม
เดี๋ยวตั้งให้ชาวบ้านเห็นว่าเรา จะเต็มไง
โอ้เอา
อยากโชว์นิดหน่อย
อยากโชว์อยากโชว์
อยากโชว์ชาวบ้านไง แล้วมีความสุขนะเราก็มีความสุขไงตอนนี้
นี่ FC ทั้งหมดเตียง3เตียงนะฮะ
หนักเหรอ
นี่เตียงที่
ไม่บอก
ไอ้ปืนแถมกับอายไหน
3 ขึ้นมาแล้ว
พี่บ่าวจับก้นตลอดเลย
เออก็ชอบไง มา
จับใช่ไหมเดี๋ยวไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาลังโอ้
เฮ้ยเกือบได้ช็อตเด็ด
ลื่น
เกือบได้ชื่อไอ้ไหนเก้า บอลอยู่เฉยบอล
อะไร
เออ พูดได้ไหนไม่รู้ดู
ตาทำดี
กล้องตัวเองไม่ได้หัน
มองดูหน่อย
พูดอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
ให้บอกทุกครั้งเลย
จับมะเดี๋ยวไปเอามาอีก
โอ้
พูดอะไรก็ไม่พูด
เจ้าหัวข้อแต่ว่ากล้องตัวเองไม่ได้หัน
ก็มัวแต่ฟังพี่บ่าวพูดไง
เฮ้ยมาผมช่วยหามก็ได้
นี่ตัวนี้ช่วยผมดีกว่า
มันหนักมากเลยเนาะ
ช่วยผมดีกว่า
ฮะ
อ่ะกดไลค์จับทีเดียวสองมือเลย
โอ้โหรายงานหนักอีกแล้ว
เอาไป กดไลค์
โอ้โหอะไรบอกถือคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว
มาอีกมา
อย่าไปรังแกหมา
บอกให้หมาไม่ได้ยอม
ได้ไหมตกเลย
โอ้โห
มันมีของเองนะพี่เบาเอาไปทั้งเซ็ตเลยนะ
เอามาหมดเลย
ไม่พอคันนี้
พอก็เอารถกันไป
ขึ้นไปดูก่อน
นั่นไง
ไม่ได้รถพอไอ้คันนึง
พี่เบาไปถอยมาเลยมันไม่พอ
จับอยู่
นี่ลังนี้ก็ใช่ข้างในอีก
นี่ เอาใจมัน
ไม่ต้องมัดเดี๋ยวเอาลังขัดไว้เลย
ปล่อย
มาเอาขึ้นไปมีอะไรอีก
เดี๋ยวเอา ลังขัดไว้ดีกว่าอย่างนี้ไหม
ไหนมีลังอะไรอีกอะ
อย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
หม้อกำลังกับเปิดยอกเด็กกระดาษ
ไหนเป็นเอมินก่อนนะ
โอเค
ไหนลังอะไรบ้าง
โอเคผมก็เดี๋ยว เอารถผมมาก่อนครับขนของ ไปสองคัน
อย่ายืนนานอย่ายืนนาน
นี่สิ
มาทุกคน
ผมไปขนของก่อน
ยกหมดเลยยกเว้นตัวนี้
นี่ FC อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ อะไรไม่รู้
เยี่ยมมา
นี่ไม่รู้คืออะไรนะฮะ
รู้แล้ว ไม่ใช่ของไม่ใช่ของให้มันเข้า
เดี๋ยวจัดก่อนได้ใส่ได้เยอะๆมันเป็นของเบาแต่ว่ามันเป็นชิ้นใหญ่
อร่อยอร่อย ที่จับปลา
หมดหรือยัง
ลองมานี่มานี่
ฮะ เนี่ยเหลือสองลังเนี่ยเอาไปไม่ได้เนี่ย
ได้
สอง
รถพี่เบา
สองลังไม่ยากหรอกพี่เบา
พี่เบาไปเอารถ
พี่เบา
ไปแล้ว
พี่เบา
นี่เดี๋ยวต้นพาเนี่ย
พี่เบา เราเอาซาเล้งไปไหม เอาซาเล้งไปก็ได้
มา
ใส่ซาเล้งเหรอ
ใส่ซาเล้งไปได้สองลัง
เติมลมซาเล้งก่อน สองลัง คนนั่งแต่ซาเล้งไหมหรือว่าเอาของใส่ในหมดวะ
เอาของใส่ให้หมดคนอยู่
ได้ไหม เอาของมามัดใส่ตรงนี้ก็ได้เอาเชือกมัดเอา ซาเล้งก็จะได้นั่งแต่คนไปไง ไป
พี่บ่าวนั่งหน้าได้อยู่
ตกใจเลยนะ ตัวเบาเลย
พอดีอะพี่บ่าวนั่งหน้ารถได้อยู่พอดี
ไม่รู้ว่า FC มองเห็นหรือเปล่านะ
เดี๋ยวผมเอาซาเล้งไปแล้วก็เดี๋ยวไปรับพี่อีก
นี่
ได้อยู่ อันนี้มันได้หรอตก
ได้ครับได้เดี๋ยวมัดเชือก
เดี๋ยวมัดเชือกเอา
โอ้ FC
ยัดเต็มคันรถครับ FC วันนี้
ดูดู
จัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็มเดี๋ยวต้องอ้อมหมู่บ้านนั้นไปหาทางบ้านผู้ใหญ่นะ
แห่ไปแห่
เอ้ย ต้องอาการน้อยของผู้ใหญ่ใจดีเราส่งมาให้ต้องจัดเต็มน้อย
น้อยมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปรอบรถเลย
เผยใน FC พี่บ่าวบอกว่าต้องขับแห่รอบหมู่บ้าน
ได้
ให้เขาเห็นหน่อย
ได้
โอเค
คือความดีเราต้องโชว์น้อย เดี๋ยวเราผลมันเป็นผลไปได้ไงเนี่ย
นี่มัดอย่างเงี้ยนี่มัดใส่อย่างเงี้ยหัว
ผลไม่ได้ต้องโชว์รอบหมู่บ้านหน่อย
เอาลังเปล่าไปด้วยไหมจะได้ดูเยอะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวผมตามหลังไปช้าๆค่อยไป
นี่ มีการเสริมลังเปล่าด้วย
ฮะ ลังเปล่าลังเปล่า
ให้ดูเยอะ
เดี๋ยวนายไปเร็วๆนะ เดี๋ยวสลิงผมตามหลังไปกลัวของรถไง
เนี่ยฮะ
อย่าผมก็หน้ากีตาร์เหมือน
ได้ไหมอย่างงี้
ได้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กัน
จุบให้พี่แนงหน่อย
นี่ FC เดี๋ยวต้องเอายัดลังเปล่าไปด้วยนะเพราะว่ามันจะได้ดูเยอะนะ
ตัวล่างแล้วมัน
เดี๋ยวมัดสด
เดี๋ยวเอาลังเปล่าไปด้วยนะยัดไปจะได้ดูเยอะอ่ะ
ยังว่างอยู่ไหมน่ะ
โอเคครับผมน่าเกี่ยวไหมครับรอครับครับ
มีที่ว่างให้ใส่
ได้ไหม
น่าจะได้อยู่
ฮะ
ตอนนี้มันหิ้ว
เดี๋ยวใส่ซาเล้งเอา
บนอยู่
กลัวมันโดนฝุ่นไง
หรือ บอ
ได้
เพราะว่าเรามันอยู่ต่างเช้าอ่ะไอ้ของ
งั้นเอามาใส่ตรงนี้ดิ
แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก
นะ เดี๋ยวพร้อมพี่น้องพร้อม
เอามาเลยป้องได้อยู่
ลองพร้อม
ไหน FC ยกมา
เราเก็บไหม
เนี่ยสิครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถนะทุกท่าน
นี่ เอาตัวนี้ลงกัน
ได้ครับ
เขาจะไม่บุบอีกเหรอ นายแต่ดีเดียเดียอีกไหม บุบเลยดี
นี่
นี่เราก็
ล้น
ได้อยู่
ขอโชว์หน้าโชว์ตาให้บ้านเมืองเขาดูหน่อยว่าพี่ใหญ่ยินดีเราไม่ธรรมดา
ถึงไหม
มีอีกเยอะเนี่ยไหนเราจะไม่ตามแห่ไปขอของเหรอ
จะหนักจะเต็ม
ฮะ คิดว่าแจก
เราจะแห่รอบหมู่บ้านให้ชาวบ้านเขาได้รู้ว่าเรา
เหมือน ไอ้ไปทำโรงทานเลย
ทำจริง
นี่ FC
อ่ะ
พี่บ่าวเผยแล้วนะครับว่าต้องแห่รอบหมู่บ้านด้วยนะทุกท่าน
โอ้โห
ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มครับเต็มคันรถจริงๆ
โอ้ เต็มมุ้ย
ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่าน
กัปตันยกมือหน่อย
1 ล้านบาท
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเอามุมนี้เอามุมนี้มุมนี้สวย
ปิดเลยแม่ลงเลย
เอายกมือนะ โอ้โห เต็มคันรถใน FC
ใช่เต็มคาราเบล
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ